ข้าพเจ้านางสาววารุณีวันกัญชนะการครูศูนย์การเรียนรู้ จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ขอนำเสนอแนวทางการบูรณาการเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอน ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการ เอ ไอ เข้ากับเนื้อหาวิชาอย่างเหมาะสม เช่น การใช้ ChatGPT ในการออกแบบแผนการเรียนรู้ ออกแบบฝึกหัดตามระดับความสามารถของผู้เรียน การใช้ Canva เอ ไอ ในการออกแบบสื่อประกอบการสอน เช่น อินโฟกราฟิก และการ generate วิดีโอผ่าน Runway เอ ไอ นอกจากนี้ยังใช้ เอ ไอ สร้างแบบทดสอบวัดและประเมินผล รวมถึงใช้ Kahoot และ Quizizz พร้อมทั้งใช้ Google Forms บวก เอ ไอ สร้างแบบทดสอบที่ผู้เรียนสามารถทำได้ทันทีผ่านสมาร์ทโฟน และวิเคราะห์คำตอบเพื่อประเมินผลรายบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านนวัตกรรมในการใช้ เอ ไอ ข้าพเจ้าพัฒนานวัตกรรมสื่อการเรียนรู้ เช่นคลิปการสอนที่สร้างด้วย Hailuo เอ ไอ ทำให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาเชิงนามธรรมได้ง่ายขึ้น รวมถึงการทดลองใช้ เอ ไอ ด้านภาพและเสียง เพื่อออกแบบอินโฟกราฟิกและสื่อมัลติมีเดีย ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจและเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ได้ใช้ Google Gemini ในการสร้าง Storybook หรือสมุดภาพแบบปรับแต่งเอง ซึ่งสามารถกำหนดได้ทั้งกลุ่มอายุของผู้เรียน และสไตล์ศิลปะของภาพ เช่น สมุดภาพการ์ตูนแนวแฟนตาซีสำหรับเด็กประถม หรือ Storybook แนวอินโฟกราฟิกสำหรับผู้ใหญ่ ด้านความคิดสร้างสรรค์และการพัฒนาอย่างยั่งยืน จากการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองมากขึ้น กล้าแสดงออก และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการนำ เอ ไอ มาใช้จริงในห้องเรียน ในอนาคต ดิฉันตั้งใจที่จะต่อยอดนวัตกรรมเหล่านี้ เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนครูและชุมชนทางการศึกษา ได้นำไปใช้พัฒนาผู้เรียนต่อไป สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่า เอ ไอ ไม่ใช่เพียงเครื่องมือ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางทางการศึกษา ที่ช่วยให้ครูออกแบบการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ มีคุณภาพ และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้อย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ